มน้ำกับสไตล์เดียวกันนั่นแหละ
ตายจ้อยคือกันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตายจ้อย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
แต่ทำไปคราวเดียวได้จีหอดนะดาว
พ่อปอก
สบายดีพี่น้อง
กับส่องเลยพี่น้อง
ซุ่มนุ่มพี่น้อง
เบิ่งแต่แหลแต่บ้านรถคูณฮอด
อย่าซุ่มนุ่มพี่น้อง
นุ่นซุก
มือนี้อยู่ก็คามพี่น้องเอ้ย
สามสิบ
ไปเอาละแม่จะสิกินตามกินเติม
ข้างตาก้า
กินแกงหน่อไม้
อย่าเพิ่ม
แล้วก็ข้าวมักม่วงแล้วก็ข้าวกะเพ
คอยนะกินได้เพราะว่าคอยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ได้สิกินเขาบัดนี้
ระวังเด้อ ระวัง ขับปลา
ยังสิเอามากัน
อุ้ยห้องบ่ห้องบ่เตะกด
เอาใส่รถไง
ครับก่อน
นั่งซุ่มนุ่มพี่น้องเอ้ย
ว่าไปทุกคนได้หรือว่า
แต่ต้นกกขาม
เขาไม่ให้ชุมนุมเขานั่งเข้าก้าไอเอิญจะพูดผิด
เออ
เดี๋ยวห้า
<laughs>
เฮ้ยจอยเป็นนิ่นอยู่จอย
พอแล้วเว้ย
ว้ายมึงนิ่นไหมยังจอย
โอ
อ่ะ
้
อ่ะ
เนาะ
อ่ะ
ของมึงหั่นแหละเฮ้ย
กินแล้วก็กิน
เอา
ของมันไม่ทอน
ไม่ตาได้
ขี้ปาก
เฮ้ยจอยจอกที่สี่เสนอหน่อยเฮ้ย
เสนอให้
นะ
ซนเฮ้ยซน
จะสิบน้อง
จอกที่สี่
เมากาแฟพี่น้องก็สิพากันเมากาแฟ
ซน
เดินมาเลยพี่น้อง
กินกาแฟแท้นานมอนในสีย่างย่อยย่อยย่อยลงไปนอน
ยังไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
<laughs>
เมากาแฟ
ไม่ใช่
คักอยู่ดอกหมอผู้มักนอนในห่มมันนะยามเผากะ
แล้วกาจะกินเขานะ เออง่วงกินกะ
ไป
กูไปใส่วันตอนนั้น
เอามาอยู่
ง่วงครับทางจะไปใส่รถ ง่วงกินกะเขา
ปีนะบ่เออติง
แล้วรัด
เหม็นบ่
พี่บังได้นี่แหละนี่ กินนี่นี่
บักงัวเผามันเอาปีลงไปนอนเลย
หาคนน่ะอยู่นะหัน
ต้น
กับอยู่โคกอันนี้
อยู่ใน เออบักต้นมันอยู่นี้
อืมครับ
แงนปีอยู่แน่นกกกกอิหยังก็
ส้ม
ตัวมันเป็นหุ่มนี่นะระหว่างกกห้องดำบ่
ลำดวน
อยู่คำดวน เสียงไฟจริงเสียง
ถ้ามัน
ตำดอกคามกินเนาะ
อ่า
แม่นได้เออติง
ที่พักไปอยู่
แช่บ่จัง
มาครัวไม่ได้
เล่าตำหงมาตำดอก
โยงจิตำหุงเลยตำเสือว่า ว่าไปเลยเว้ย
บ่แม่นน้องสลามีมีน้องแล้วบ่พี่น้อง
จักเดือนละคะ
เจ็ดเดือนพี่น้อง
ปาดเสื้ออายุคะแนวนี้นะพู
แม่น้องหน่อยจะจะมือก็
หามือ
<laughs>
แม่มินจะมาหามือเต้นเลยเจ็ดเดือน
ยังคือวันนั้น
แม่น้องหน่อยหาก็มาหาหามือ
แ
เบะ
แม่เนาะ
<laughs> มันค้าง
ให้ทักเมา
เพื่อนแม่น้องมินนี่ไปอัน ไปหลอดตลาดบ่
โอ้ย
ทักเมาอะ
เฮ้ยจอยเฮ้ยจอย
เขาไปทักเมาให้แบะมึงดู
จอยไปตลาดบ่มื้อแลง
ก็มา
ตักไป
เองอันอยากได้ผักเกษตรนะนะเฮ้ยอยากมาให้ไอ้นี่ตำป่าให้กินบัว
อืมใช่ได้ป่ะเสีย
โอ้ยสิก็ตีในน้องคนนั้นลงไปเก็บมาทำไม
น้องก็ได้
นี่นะไอ้ แล้วก็เงินมาให้กูเฮ้ย
อ่ะแม่เขากินกับหมอ
น้องตอนนี้ละบ่าวละบ่าวน้องตอนนี้
บ่อยากได้พัตเกษ เออเห็นอยู่สองสามหยอด
โอ้
อะไรอ่ะหยอดโอ้อีจอยมึงก็ควงนะบ่ควงเนาะ
ทักมาไหม
นี่ตามา
โอ้ย
ทักเหมาแหวะลูกพี่เนาะ
จ้าจ้าไปเนาะจ้า
ทักมาแวะอิหยังคือว่าทักเบาแม่ แบบแวะ
เอาทางร้านก็ทักเหมางัวพองกล้วยมันเนาะ
เออ
อ้าวแม่ก็เพิ่มคือกันนะ
นั่งซุมลมเบางัวหัวม่วนกันพี่น้อง
คือจะได้แบะหนังเป็นสัตว์
อ้าว
เอ้ยลมเย็นดี
แม่กับซัก
นั่งเผาก้าพี่น้องเอ้ยข้างข้างตะกร้านี่แหละ
ซัก
งัวลายก็เลยมาเผาซอยกัน
โอ้
คนน่ะเต็มอยู่ข้างเดียวกันกันง่วนลงทำไมง่วนลงทางนั้นพี่น้องเอ้ยตะกะกันเลย
นั่นแหละ ลมมาได้ดาวมัน
เอาลง
ฮูบ่
จนว่าใส่ตานางเลยบ่มีไฟไป
ข้าตะนาง
อ้อมไว้แล้วพี่น้องเอ้ยฮะก็อ้อมไปบางได้นี่พี่น้องเอ้ยเขา
คุย
มาเขาจะไปนั่งอยู่ไปนั่งย่างอย่าผูมาพี่พอ
เบิ่งเลยเลยพี่น้องในคลิปเฮา อืมนั่งผู้เดียวก็บ่ได้อีกเลย
อืมเหาะมา
โยไปนั่งอยู่ผู้เดียวเขาก็สิว่าบ้า
เดี๋ยวพี่หลอกว่าบริษัทเป็นยังไง
แถมมันลมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่หน้าความขึ้นสิขี้ชิวอะ
มาจักแล้วเจ้า
บ่ท่าแกะท่าเกีย
จักแผลคอยยังมี
มึงบ่แต่งหน้าเฮ้ย
นั่นน่ะ
เมื่อคืนนี้มันแตกเลือดเต็มมือ
อืมบ่มีเลย
เสี่ยวเมียติจังสิบ่แต่งหน้านะฮะ
บ่แล้ว
โมโดน
อ่าอิ่มเลย
ป้าอีบแล้วมันจะมึงบ่จะจอกเลยมึง
สี่อ้ายเอาแม่เอาแม่
ยื้อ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 
เอาแม่
นี่นี่ว่า
มันจริงๆ
มามันกินนั่น
มันเป็นยัง
มีกินละ
มึงกิน
มันบ่ได้ มันบ่แม่น
กี่ได้สะ
อีตัวมามือมันมือ
อันนั้นก็เคย
แม่
อันนี้ในร้านโทรศัพท์
กกตาลในนี่ก็เสียแต่มันเป็นกกตะผูเนาะถ้าแม่นท่านได้กินหมากมันเฮ้ย
ป้าอิ่มแม่
โอ้ยไป
พี่น้องขอโทษขออภัยนั่ง
เบิ่งเสียสิ
แม่
เฮ็ดปวกให้จ้อยเฮ็ดปวกออก
นะ มาจะมา
บ้านใด
เราจะซื้อรถ
บ้านตลาดบ่
เยอะ
บ่ชอบ
ทางเขาน่ะเห็นถ่ายลงคือออกดีแท้บัดทางเฮาโอ้ยพอบัดนั้น
บ่ คนทำบันตามมันคือตกบ่น้ำ
อยู่ไสฝนตกนะ
อ่างน้ำเดี๋ยวนี้ทาง
เฮิงบันไดจอย
ไม่พ้นน้ำบ่ได้พ้นเนาะ
โตะเครื่องบันได
จนอ่างหน้าโอ้
บ่
<laughs>
ยคนบ้านหาปานคือโตเคือจนอ่างหน้า
นะบ่แม่น
ป่า
ทางเอาเด้อพี่น้อง
ฝนตกจนอ่างน้ำ
สาวจอยพ้นตกหน้าบ้าน
เด็กหนาว
เออเจ้าใจเขาลุงไถนาคุดเนาะ
นู้นน้อยจนอ่างหน้า
บ่พี่น้อง
ไปคุดหน้า
เที่ยง
มันเป็นคุ้มหน้าคุ้มมันน้อยแหลมพี่น้องมันอ่างนะ
เที่ยงเฮาเกือบไปเมื่อคืนนี่ละบ่า ตำสองบาท
นะมัน มันยังอ่างน้ำอยู่ได้แม่ น้ำอ่าง
บ่เห็นจะเตือน ยาหรือพิษเอง บ่ได้
เมื่อคืนนี่อ้าวอีหลีรอเด้อเฮ้ยดึงไว้เด้อมันไปเลย
แห้งอะไรได้เมื่อคืนนี่นะ
บ่ป้าอ้าวพาไปแก้เสียเดี๋ยวบ่นี่
อืม
ฮะ
เอาจนขวางไข่เฮ้ย
อ้าว คุณเงินว่า ไป
จับแม่อีตึงยังบ่จักว่า
เออจ้อย เออจ้อยก็สะเทือนอยู่
ยังบ่จักคนได้แก่แม่
ฮะ
รถพัดสะเทือนอยู่
โอ้ย ทำบ่ตื่นหน้าหนาวสิตื่นตา
จากนางว่าอย่างของนางพี่น้องเอ้ยท่านพังเข้าใจกับพี่น้องเอ้ย
เข้าใจ
ฝนตกจนอ่างน้ำเลย
ว่าพี่น้องเอ้ยผ้าห่อมันขึ้นฟ้าลืมปิดโทรศัพท์ไว้
ผ้าห้องในใส่ผ้าเหลือม
ตายเว้ย
ไรตาคุมมือแล้วอ้าวผ้าขึ้นแล้วมา
เออฝ่าดังได้คือ
อืมบ่ได้ดังเลยทางนั้นมีแต่เรือผ้าเหลือม
มันดับแต่หัวแรงเหมือนบอก
ไปนะ
อืม
อืม
โอ้ยมันแมบไปสองบาท
บ่ช่องเถอะ บ่พี่น้องแต่ไพ่บ่ได้ดับดอก
เอาเร็ว
อ่ะโทรศัพท์กูบ่ได้ปิดเครื่องแต่ว่า
ตอนคนที่ตกนั่นแหละมันไป
ขึ้นมาก็ได้ปิด
ดึงไปดึงมาเอ้าไปผู้ใดไปแกะแบะโอ้อีจอย
เออจะเห็นในนั้นนี่
โอ้ยผูกจะแข่งนั่งนะไว้เฮ้ย
ฮานะ
อ้าวบวชพระมาแกะแบะหักเชนเนี่ยเด้อ
อืออืออือ
เฮ้ย
เฮ้ยง่วงเขาลำเสร็จมาฮะเลยอ่ะมากระทุนนี่
ในใส่
มาคนนี้
ไปยิงโลด
มา
ไอ้จอยยิ่งไง
มันก็จะไปยิงเอง
แบ่ แบ่ติดคนแล้วมันจะไปไงเด้
เจ้าน้อยเจ้าย่างมือนะห้อย
แล้วเลย
มือตัว
แบ่ติดคน
ยันเขา
<laughs> ยัน
ใช้จอยได้อยู่บ่
ยันเมียลอยเมื่อป่าเคยหลานนะพี่น้องเอ้ย
ได้เอาให้ไอ้เกมนะเฮ้ยกาแฟนะ
อ่ะเชื่อเชื่อสอง
ยังก็
เอากาแฟมาให้เกมนะ
แค่เลย
บอนล่างยันแมงวันตอมหนานล่างกินกาแฟ
เบิร์ดซองอันอันอะไรกัน
จอยยิงไปเนี่ย
กาแฟก็ได้
ไปเอามาตามเทินป้าโอ้ยหิวเข่าเลยนี่
อืม
หมูกินหมูบ่กิน
เมื่อท่านเอิญ
น่ะ ยังมาเกี่ยวห้าห้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่มันตามหลุมก็ได้
เฮ้ยก็ตามลุมดิเนี่ยตามมันเกิงเปลืองประเดี๋ยวตึงนัวแม่เป้ง
อ้าวขึ้นไปเออได้ใจเย็นนะ
เอาเอาไปเอามาน่ะ เอาไปเอามาน่ะบอกเขาพี่อย่าบอกเจใส่แดก เมื่อเอาเสดินว่าสิอย่าหิวข่าวเด้อว่าสิ
บ่มาขึ้นไปเขียนบ่เลย อีน่าน้องน้องใส่กระคักโอ้ย
เลยชื่อน้ำแข็งทงเดียวหนึ่งหมอ
ว้าสองถุงถุงหนึ่งเขาเอาสองสองผิดเมียนเลย
เอามันคุยมันได้ห่างเว้ย
เอาลมหายพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
มันคือห่อนว่ะ
สงัด
งัดเลย จะไปสู้จะยังเพื่อกูมีกุยเลย
กินกินกาแฟจะดับเขียวอีก
สร้างเหตุแท้พี่น้อง
มากับมาจะมามา หน้าหน้าเอาหน้า
อืมเก็บดูเขามาคมแล้วมันเขามาหลังมันดู
มันเป็นอย่าง
เอาเขามา พูดอันนั้นก่อนสามสามจุดจุดเทิงผม
นี่
เออ
แดดเอาไว้อีกแล้วได้นี่ให้ขึ้น
ได้ไม่ถอกว่านี่
ลมก็หาย
บ่มาตอนแรกแล้วบ่
นี่บอก
บ่
ใช้
แรกแล้วมาตอนไหน
ว่าให้เบิ่งน้ำแดงเรื่องมาเบิ่งด้วย
ไป
อยากกินกันแหละ
ด้วยไป
ตัวน้อยๆตัว
จักมันว่าอีหยังพี่น้องเอ้ย
ทั้งหมดนี่
มึงอย่าว่าไว้เฮ้ยเว้าซาซา
เคยว่าไปน้องว่าไว้มันเคย
มันมีหยังแน่บวง
น่ะ
เซโอ้ย
มะเขือมะเล่น ป้าจอย
โอ้รถสายขาดเลย
เมื่อเอาไป
ใช่
มาหุงเอาหน่วยหนึ่งเด้อ
ป้าเจ้าเนี่ย
มาหุงอยู่ในตู้เย็นมักเล่นอยู่ในตู้เย็น
ไปมาซะมา
เจ้าผัดมือน่ะได้เจ้าจังอยากเมื่อ
ต้มห้อยนา
เพื่อไอ้เก้ง
ฮะ
มาเออเลยมา
ต้มห้อยนางอยู่ในขีตะไคร้อะไรทับอีแม่
เดี๋ยวเราห้อยยังตัวเป็นหน่วย
<coughs> ยังเป็นหน่วยอยู่
ว่ารถกระจกเนี่ยมันเนี่ยเธอเลือกทะละ
เอาโหลดจ้ะโหลดนี่นี่แท้มันนี่
ป้าเขา ใช่
ไปเจอในทง
ปลาแดกปรุงน้ำนะฮะน่ะตัวดำนะฮะนั่นแหละ
ทงนอก
ในตอนนั้นแล้วนะมองกูตามกินนะนะตวนกูหากแกเธอเดียว
เจ้าสิเขาเบื่อให้ยังแม่
เป็นละ
โอ้ยก็เฮ็ดเป็น
มาเล่น
ยิงไปแทงไม่เป็นอยู่
ว่ามันอยากอะเนาะใส่มึงบ่เมื่อจะเถื่อ
โอ
หัวถ่ายคลิปเลย
้ ลองเถื่อก็เปลี่ยนแล้วโอ้
ก็มานี่นะ ท้องบ่ท่านนะบกพี่น้องเอ้ยก็เลย แบบย่านบ่ได้กินน้ำก็เลยบ่ทันเมื่อเอา
ตกใจ
พ่อบ่เอาหน่วยเดียวออกมาไปสองหน่วยแล้ว
<laughs> อ่ะ
โอ้ขาดกูแล้ว
เอามาเลยนะสี่หาหน่วยก็ไว้ตาม
น้ำเคี้ยวกับ
บ่มีสอง
ตัวนี้
มาโลดมันเลือดเต้งกับเสียขึ้นมา
หน่วย
เออ
ไว้ตาม
มันมีสองหน่วยซื้อมาสองหน่วยวัน
เอามาเมื่อโลดเจ้าจ้อย
เออ
มาพริกมาพริกแดงๆอยู่อันนั้นเด้อจุดดำ
นี่ครับ
เฮาก็สิได้เก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเคยหลาพี่น้อง
เอา สอง
ไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแคทพี่น้อง
เคยละ แทนที่เฮาสิผากน้ำซองใหญ่เพราะผากน้ำซองน้อยพี่น้องเอ้ย
เอากระเทีย เอฟ ซี ผลยังบ่ฮู้เด้
เนาะ
อืม
อือ
มันก็เป็นไปได้ได้คนเฮา
อย่าลืมพี่น้องเอ้ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ส่องเคยละส่องน้องแคทพี่น้องอ่ะ
ขอบคุณมากๆ
เลยด่าเตี้ย
<laughs> ลาพี่น้องบ๊ายบาย
มาได้ใช้ของพี่เพิ่น
พอแล้วก็เคยด่านะไปจักพันเลยเบิ่ง บ่สลองจ้าเถื่อ